เสือไหมครับ
เสือมีครับ
เสือโลเท่าไหร่ครับ
260
260เอาโลหนึ่ง เอาเลยครับเอาชุดเสือไปย่างครับพี่น้อง ปลา
ย้อนตัด ไม่ใช่แล้วทำไมตัด
เนื้องาม
ก็เขาบอยตัดผัก
เนื้องามงามนะครับผม
เขาสั่งไว้อ่ะ
นะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ เนื้อกันนะครับผมตอนนี้อยู่ตลาด บางกะปิเนาะ เดี๋ยวไปรับชมดูด้วยกันอีกทีหนึ่งครับว่าจะไปซื้อ เนื้อเสือร้องไห้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมนูแผงขายผักเนาะ แผงขายผัก
ซอยเนื้อ
เนาะ ฝั่งนี้เป็นซอยขายผักเนาะ นอนซอยเนื้อเราไปซอยเนื้อดีกว่านะครับผม นี่ครับ ไปซอยเนื้อดีกว่า ฝั่งนี้เป็น โซนอาหารทะเล ครับโซนอาหารทะเลโอ้โห หอยสวยๆเลยครับผม นี่หอยกุ้งปูปลาหมึก สวยๆทางนี้ก็มีไก่ เนื้อเขียงเนื้อเขียงเนื้ออีก ซอยนี้เป็นอาหารทะเลเนี่ย เนาะ ซอยอาหารทะเลนะครับผม ซอยเขียงเนื้ออยู่ฝั่งโน้นไม่ใช่เหรอ ดูก่อน ฝั่งนี้จะเป็นปลานะครับ ปลาสดๆโอ้โห เดี๋ยวไปดูกุ้งก่อน มา ฝั่งนี้จะไม่ เป็นซอยกุ้งเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นซอยกุ้ง นะครับ โอ้ฝั่งนี้ปลา ยี่สก โอ้โห ปลาบึก ปลาบึกปลาบึก ตลาดปลาครับฝั่งนี้เป็นตลาดปลา มีปลาช่อน ปลาช่อนปลาดุก ปลาช่อนปลาดุก กระพง อันนี้เป็นปลากระพง ฮะ เจ้าเหรอ กินหนึ่งปลา ปลาเราเพิ่งหมดไม่ใช่เหรอ
เออไม่กิน
โอ้ ตลาดปลา โอ้โหฝั่งนี้ มีแต่ปลาอะไรครับผม มีแต่ปลาอะไรพี่น้องปลา ตูน้องตูน่า กุ้ง 300มีแต่สวยๆเนาะ อืม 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 เดี๋ยวจะเดินออกจากตลาด ปลาก่อนทุกท่าน ไป ตลาดปลาตลาดปลา ไปดูแผง เนื้อด้วยกันดีกว่านะครับผมไป ตลาดปลาแผงเนื้อ ปลาครับผม นี่ไงเนื้อเราเจอแล้วครับ ชุดเสือไหม นี่ชุดเสือ เดี๋ยวเราเดินดูฝั่งโน้นก่อนโน้นก่อน เราเจอแล้วครับผม เจอแล้วร้านหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกร้านหนึ่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้น นะครับ ครับผมอีกร้านหนึ่งโอ้โห มันก็สวยเหมือนกันนะ เนาะ สวยๆแล้วครับผม ไปเรา นี่ละซอยนี่ละเดี๋ยวเราเดินไปก่อน โอ้ครับแผงเนี่ย แผงขายเนื้อเลยนะครับผม จะย้อนกลับไปร้านเดิมครับผม ปลาหมึกแห้ง ลืมดูเลยร้านปลาหมึกแห้ง นะครับผม ใช่ไหมไปเดี๋ยวดูปลาหมึกแห้งก่อนครับผม เสือไหมครับ
เสือมีครับ
เสือโลเท่าไหร่ครับ
260
260เอาโลหนึ่ง เอาเลยครับเอาชุดเสือไปย่างครับพี่น้อง ปลา
ย้อยตัด ไม่ใช่แล้วเขาให้ตัด
เนื้องาม
ก็เขาบอยตัดผัก
เนื้องามงามนะครับผม
เขาสั่งไว้อ่ะ
นี่ครับ ได้แล้วครับผม ชุดเสือเนาะโลหนึ่งเนาะเดี๋ยวเอาไว้ ย่างนะครับผม โอเคครับได้ละ เดี๋ยวไปดูปลาหมึกแห้งครับผมทีนี้ ดูพวกปลาหมึกแห้งเนาะ ไปฝากลูกสาวก่อนนะครับผม เดินดูเดินดู นี่ครับผม จืดปลาหมึกแห้งนะครับผม เดี๋ยวไปดู โซนด้านหน้าก่อนครับผม มีอยู่ครับแต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราไปเลือกละดูอีกร้านใหม่ก่อนครับผม ของแห้ง ตัวมันเล็กนะมัน
มันก็มีประมาณนั้นแหละ
มีประมาณนั้นเหรอ อ๋อไป
ตัว
ต้องวนกลับไปดู นะครับผม ไปเดี๋ยวไปเอาปลาหมึกแห้งก่อนครับ ปลาหวาน ถ้าเอาตัวดีกว่า
แบบแกะตาใช่ไหม
ตัว
สองราคา อันนี้680อันนี้700
เอารุ่นนี้นะรุ่นใหญ่กว่านี้มีไหม
รุ่นใหญ่ ไม่มีหรอก
อ๋อมีแต่รุ่นนี้ นะครับ มีรุ่น
เราขายราคาเดิมถ้าช่วง
ครับ
มันแพงเขาจะส่งตัวเล็ก
ถุงหนึ่งอันนี้อีก นี่กี่ถุงเนี่ย
ถุงหนึ่ง
นี่ถุงหนึ่ง
ให้ลูก
นี่ถุงหนึ่ง
ให้ยายเหมียนเอา แกเผื่อได้แกไปทำน้ำพริก
นี่ถุงหนึ่ง แล้วก็อันไหนอีกหนูก่อน
ปลา
ปลาเค็ม
ปลาคิโกะ
ตอนนี้ไม่ใช่
พี่เอาอะไรอีกไหมจ๊ะ หยิบมาเลยจ้ะหยิบมาเลย
อ่า
นี่นะ
เออ ถุงหนึ่งอะ ถุงหนึ่งหรือสองถุง
เอาสองเลย
อ่ะสองเลยอ่ะโอเค อ่ะ ครับ นี่ไงรุ่นนี้ที่รุ่นกำลังสวยอ่ะ
นี่ไง
รุ่นนี้โล750
ครับ
เอาแบบนี้ด้วยป่ะล่ะ
เอาไปถุงหนึ่งเอออ่ะรุ่นนี้ถุงหนึ่ง ใช่อ่ะเอาไปถุงหนึ่ง ครับ โอเคครับผมจัดไปนะครับผม ได้แล้วเนาะของฝากไปส่งให้ ลูกสาวก่อนนะครับผม โอเคครับเราก็ได้ของตามที่เราต้องการแล้วเนาะ วันนี้เป็นวันหยุดก็ถือว่าใช้เวลาคุ้มค่านะครับผม มีซ่อมรถซ่อมโทรศัพท์ซื้อของฝากไปให้ลูกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวซื้อของกับข้าวกับปลาไปกินนะครับผม เดี๋ยวก็จะได้ ขอตัวนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่แคมป์ไปเลยนะครับผม ไปครับผมพริกป่น ไป ซื้อเครื่องเคียงพริกป่นแล้วก็ผัก นิดหน่อยเนาะ ไปนะครับผม ก็จะพัก ออกแล้วครับผมวันนี้ ครับ เดินทางไปเจอกันที่ ห้องพักบ้านเรานะครับผม สกายวอล์กนะครับ สกายวอล์กนี่ครับผม
ไปแล้วพอรวยนะจะไป
ครับเราก็ กลับมาถึงห้องแล้วเนาะนี่ของฝากนะครับผมเดี๋ยวจะส่งไปให้ลูกสาวนี่ครับมีปลาหมึกนะครับผมปลาหมึกแล้วก็ ปลา
ปลาช่อน
ปลาช่อนแห้งเนาะปลาช่อนแห้งนะครับปลาช่อนทะเลแห้งนะครับนี่มีปลาหวานปลาหมึกนะครับ
ทะเล
หน้านี้เป็นหน้า ทำนาเนาะ ทำนาลงนานะครับผมผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะได้กินด้วยเนาะจะเอาไปจีนะครับก่อไฟแล้วเขาก็จะไปปิ้งย่างเนาะ กินกับข้าวเหนียวนะครับหน้าลงนาพอดีนะครับผมก็จะเป็นของฝากเล็กๆน้อยๆแต่ละเดือนเนาะ โอเคครับผม จารย์สุขก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมสนับสนุนจารย์สุขด้วยนะครับผมด้วยการไม่ข้ามกดข้ามโฆษณาเนาะช่วยดูโฆษณาให้จารย์สุขด้วยนะครับผม คลิปนี้จารย์สุขก็ต้องขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ